โตโยต้าเมืองเพชรเชิญคุณมาโยก ชวนคุณมามันสนุกสุดสนั่นในงานโตโยต้าเฟสติวัลฉลอง หกสิบ ปี โปรดีสุดปังตอนมันไฟมัน พบโซนมินิมอเตอร์โชว์จากโตโยต้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสุดเฉพาะในงาน พบบูธผู้ประกอบการประดับยนต์พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย Let's go! แล้วเตรียมร่างกายมาปะทะความสุขแบบจัดเต็มกับมหกรรมรำวงย้อนยุค สาม คณะ สาม เวทีรำฟรีมันฟรี กับน้องโบนภาพรพรพรหมเมืองเพชร ชมพูนุชเมืองเพชร และกองเชียร์แจสมิน
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางประอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อย
ห้ามพลาดศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ห้างโรบินสันเพชรบุรี เต้นฟรี รำฟรี ลุ้นรับของรางวัลฟรี การันตีความมันแบบอลังการโดยโตโยต้าเมืองเพชรจำกัด
มายแต่ตอนนี้เข้าย้ายเลิกขายริมคลอง